กลางอ่าทุ่งไร่ทุ่งนาแนมไปเราจะเห็นข้าวกำลังเขียวงามแล้วก็ประกอบกับสายภูเนาะเอ
นา
อ
นาปีตั้งหาก
นาปีตั้งห้าน้ำนี่มาแต่ไสน้ำนี่เอามาเฮ็ดนะเอามาเฮ็ดนี่
นี่น้ำในห้วยนี่ครับตาต่อทอ
ต่อโทเอามาแต่ห้วยนี่เออมันมานี่ท่านผู้ชม มันมาเนี่ยเพิ่นได้ดึงนี่ เออให้มันฟาดสมัยดังกลกกลกกลก ยามหน้าปีนี่ก็เฮ็ดคือกันบ่
นาปีบ่ถือเฮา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 
บ่เอามีท่อโตมาแต่เทิงภูไหลตลอดมื้อตลอดคืน
อืม
เออเก่งมาแต่เฮือนบ่นี่
เออ
เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในชนบทคือจังเห็นนี่แหละท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชม อ่าสบายดีบรรยากาศยามแลงๆเนาะทางสองวิถีลาวท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บรรทุกจะได้เดินทางมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านลึกลับในลาวท่านผู้ชมเนาะก็เป็นการกลับมาในรอบหนึ่งปีท่านผู้ชมที่บรรทุกบ่ได้เดินทางมา และวันนี้บรรทุกจะได้เดินทางมุ่งหน้าสู่บ้านนาเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเพื่อจะเปลี่ยนสถานที่ไปแบบสายลุยๆแบบ adventure เนาะเดี๋ยวบรรทุกจะพาท่านผู้ชมไปตามติดอ่าเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านอยู่ในเขตนี้กันเลยท่านผู้ชม โอ้ อันนี้คือธรรมศาสตร์ท่านผู้ชมเราเดินทางมาฮอดแล้ว จอดรถไว้นี่เนาะในระหว่างเส้นทางการเดินทาง เลยอ่า เห็นเข้าของชาวบ้านเพิ่นเนาะกำลังเคี้ยวงามเลยเฮาบ่ฮู้ว่าน่าจะเป็นหน้าปังหรือว่าหน้าปีท่านผู้ชมก็เลยว่าสิพาท่านผู้ชมเข้าไปอ่า สำรวจเบื้องชาวบ้านเขตนี้เนาะโอ้เฮ็ดนานี่ก็ดีอย่างท่านผู้ชม อ่าเฮ็ด นาน้อยๆแต่ว่าได้เข้าดกได้นี่ได้นี่อ๋อท่านผู้ชมเนาะ แนมไปเราจะเห็นบรรยากาศ อ้าวเราเฮ็ดหยังเนาะน่ะเนาะ ตอกตอกแตกแตก โอ้คือสิแม่นบ่อนไล่นกท่านผู้ชมผู้ เบิ่งบรรยากาศนี่ กลางอ่าทุ่งไร่ทุ่งนาแนมไปเราจะเห็นเข้ากำลังเขียวงามแล้วก็ประกอบกับสายภูเนาะแต่บ่อนเขาเป็นเห็นเป็นเด้อนั่นก็คือชาวบ้านเริ่มอ่าจะพากันเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแล้วท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าช่วงฤดูกาลนี่ก็คือกำลังทางให้เพื่อจะปลูกข้าวถ้าไผมีนาก็จะเฮ็ดนาถ้าไผบ่มีนาก็จะเฮ็ดให้มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ท่านผู้ชมเพื่อความอ่าอยู่รอด ของชาวบ้านเพิ่นเนาะ โอ้ ตัวนี้ทรายยังนี่
ไม่เฮาเฮ็ดเฮานกกัน
เออ
พวกโบราณ
คักเนาะ ของบูฮานคักเนาะ เข้าเพิ่นนี่คนมางามท่านผู้ชม นี่ ทางเข้าทางอ้อยทางกล้วย งามมะลินี่ สมคำล่ำลือเลยท่านผู้ชมผู้ เนาะ ปออันนี้ก็ปลูกอ่า
มักเพชร
หมักเพชรเนาะ บ้านสวนสบายดี
เออสบายดี
โอ้ มานอนพี่บ่
หมอนอนอยู่พื้นนี่ครับเผาเผานกนี่
นอนอยู่เฮือน เฝ้านก
เออ
โอ้อันนี้เข้าหน้ายังอันนี้หน้าปีหน้าหน้าเซง
หน้าแช่ง
หน้าเซงเฮ็ดทุกปีบ่
เอาให้ทุกปีเลยนะนะ
เอ อ
นาปีตั้งหาก
หน้าปีต่างหากน้ำนี่มาแต่ใช้น้ำนี่เอามาเฮ็ดนะเอามาเฮ็ดนี่
นี่น้ำในห้วยนี่ครับตาต่อทอ
โตโทเอามาแต่ห้วยนี่
เออ
เออเราลงมาใส่หน้า
อืม
จักให้นี่ทั้งหมดนี่ สองสามสี่ห้าให้เนาะ
ห้า
ห้าให้อันนี้จ้างเขาดุดบุกเบิกบ่หรือว่าขุดเอง
เอาเขาขุดเอง
เอามือนี่ขุด
เออ
โอ้เก่งปะเนาะเจ้านี่กันเนาะ
เขาขุดเองนี่นี่เด้
เอ อจักปีแล้วเฮ็ดนานี่
ห้าหกปีเลยเด้
ห้าหกปีแล้ว
อืม
นาแซงก็เฮ็ดนาปีก็เฮ็ดบ่
อืม
โอ้เฮ็ดทั้งปีเฮ็ดทั้งแซง ตัวได้เข้าตัวได้ได้ผลผลิตหลาย
ปีนี้ฉันได้ ได้แล้ว สี่สิบปลาย
โอ้
นาแช่งในจักแล้วปีนี้เป็นเพิ่นนั้นบ่ได้ตกมีแต่ใช้น้ำ
ฝน เออมีแต่เฮาใส่น้ำอ่าจากอ่าสันภู
อืม เออ
จากภูเนาะ
เพิ่นบ่ได้ตกเลย
จากป่าต้นน้ำบ่ฝนบ่ตกเลย
อืม
ถ้าบ่มีน้ำตัวนี้เฮาบ่เป็นฮอนมากเนาะ
โอ้บ่เป็นเลย
อืมนี่ท่านผู้ชมอันนี้ชื่อหยังก็ชื่ออันอ้ายหยัง
เจือง
ไอ้เจืองเนาะ
เออ
อยู่บ้านนานี่บ่
เออบ้านนา
เอออยู่บ้านนานี่ท่านผู้ชมเนาะเพิ่งเที่ยงเพิ่นนี่โอ้ใส่ใบตองโคนะมุงนี่เนาะ เออคิดว่านอนอยู่พี่บ่แม่นเนาะ
บ่
บรรยากาศดีเนาะอยู่นะอยู่อันนั้นเจ้านี่เนาะ
เออ
อ๋อท่านผู้ชมมีมองอีกเอาไปใส่อยู่ใส่มองนี่
มองนี่ครับใช้อยู่เฮือนบัดนี้เฮาอยากเฮ็ด แปลง
แปลงมอง
เออแปลงมอง
เรามา
เออ
มาเฝ้าทุกเช้าบ่นี่
เอาทุกเช้าทุกมื้อ
ทุกมื้อเลย
อืม
โอ้บ่ได้ไปเวียกซะแล้วเนาะนี่แหละเนาะเวียกเนาะ
เอาเวียกกัน
มาเฝ้าเข้านี่แหละเนาะ
ไปเวียกลูกไปเวียกต่างหาก
เออเวียกไปลูกเออลูกไปเวียก
อืม
อืมพ่อแล้วมาเฝ้านี้
อืม
เออนี่ท่านผู้ชมอันนี้คือนาเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดสองฤดูเนาะก็คือเฮ็ดนาปีแล้วก็นาแซง
เออ
นาแซงปีนี้นี่ปีกายได้หลายบ่ปีกายนี่
ปีกายก็สี่สิบปลายแบบปีนี้ก็สี่สิบป้ลาย
โอ นาอ่าปีกายนี่เพิ่นเฮ็ดนี่
นี่เฮามีใช้แต่มือคันเฮามีเงินนั่นโอ้ยชะไม้เฮาบ่ได้เฮ็ดให้
เออ
นี่ใช้แต่เฮ็ดเองนะบ่มีเงินให้เงินทุ่มเฮ็ดช่อย
เออ บุกเบิกบาดเดียวเนาะ
โบกบาทเดียว
บ่มีก็เลยขุดเอา
นี่ก็ดินเฮาหมดนี่
อันนี้เนาะ
อืม
เอ
ทางทึงหันคันคันเฮ็ดในทางทึงหันกันมันกลมเลยบ่ได้เฮ็ดให้กันแล้ว
อ คันเจ้าเฮ็ดบุกเบิกหมดอันนี้เนาะ
โอ้คนได้เงินเฮาเอาบุญเบิกหมดเลย
เจ้าบ่ต้องไปทางให้เลย
เออ
เฮ็ดนานี่แหละแล้ว
แล้ว
บ่ต้องเฮ็ดทางให้แต่ละปีต้องทางให้ทางให้บ่ไหวเนาะ
อืม
นี่ท่านผู้ชมจากการสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นนี่เนาะปีหนึงนี่ได้อ่าเฮ็ดนาเทื่อหนึงนี่ได้ประมาณสี่สิบปลายห้าสิบกระสอบนานี่เนาะเม็ดได้ทั้ง
นี่บางเทื่อก็ยามดำนี่ก็แหงเอาแหงเขา
เออ
ไปจ่ายให้เขา
เออเออเออ
แต่ละแต่ละปีแต่ละดูแรงนี่ก็แรงหนึ่งหันบางเทื่อก็ชิเป้าให้เขา
อื
เขาเอาแหงเขาดิ
ม เอาแห้งเขาเนาะ
เขาช่อยเขา
ส่งเขามาส่งแห้ง
เออ
มาเอาแห้งแล้วก็ต้อง
เวลาเกี้ยวก็แหงเขาเวลาดำก็แหงเขา
เออ เออก็เลยว่าต้องได้เอาเข้าให้เขา
อย่างนั้น โอ้เขาพอดีว่าเฮือนเฮาอยู่กลมหมด
กุ้มเนาะเออกุ้มกินนั่นวะ
เออกลมกิน
<laughs> นี่ท่านผู้ชมโอ้อันนี้ก็คืออ่าทรัพยากรที่อ่าชาวบ้านเพิ่นมีไว้แล้วขอเพียงแต่มีเหือมีแห้งเฮ็ดเนาะแล้วก็เฮ็ดนี่คือจังเข้านี่ได้อยู่ประมาณสี่สิบปลายเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าจากการสังเกตของเบ้าตุกนี่คิดว่าน่าคาดว่าจะกลัวเพราะว่าเป็นหยังจะว่ากลัวเพราะว่าหน้าปีกับหน้าแซงนี่ต่างกันเข้าหน้าแซงนี่จะได้หลายกว่าหน้าปีเนาะเพราะว่าผลผลิตอ่า
โอ้คันมาฝนตกแต่
มันจะมีแนวพันธุ์เด้
เดือน เดือนหนึ่งหันแต่เฮาดำหัน
เออ
กลัวนี่งาม
กลัวนี่เนาะ
โอ้
อื
ทางพ้นทางน้ำนี่อันนี้ใช้แต่น้ำดิ
ม แห้ง อาศัยแต่น้ำ
เออใช้แต่น้ำ
ดีแต่ว่าน้ำนี่ก็มีตลอด
เออมีตลอดนางน้ำบ่ได้ขาด
โอ้ อืมมาอยู่พี่กะคักได้นี่ปลูกปลูกเทียงดีๆเฮ็ดเป็นเฮือนเลยปลูกกล้วยปลูกอ้อยเส้นทางสะดวกสบายจักหน่อยนี่ปลูกมันอีกเนาะโอ้ปลูกมันนี่บ่ไหวปลูกมันนี่
อืม
มันอ่าแห้งโพดป่าไม้หมดเนาะ
แม่น
แม่นอยู่ใดเนาะแต่ว่าระยะยาวนี่โอ้เสียหายหลายแม่นบ่
ได้ แม่น
คันมีทุนนี่ปลูกยางพาราเนาะยังเป็นห่มยังได้ป่าไม้
เออ
ปลูกกล้วยปลูกหยังก็พอได้กินแถวนี้แนวยังบ่ทันได้ปลูกเนาะบ่มีไผริเริ่มบ่
บ่บ่
บ่มีไผเฮ็ดเนาะ
ค่าบ้านสปองขึ้นไป
เฮ็ด
บ่
เอ่อคิด
ค่าค่าสปองบ้านสปองลงไปเขา
ค่าสปองลงไปพุ่นเลยเฮ็ด
อืม
เขตนี้ขึ้นมาบ่เฮ็ดเออแถวนี้อาชีพหลักเฮ็ดหยังนา
เฮ็ดให้แต่เก่าอัน
เฮ็ดให้ เออเดี๋ยวนี้แล้วนะ
อืมเดี๋ยวนี้เทละน้อยได้ผู้ก็บ่ได้แล้วเขาบ่เฮ็ด
เออทางทางแล้วบ่เริ่มทางแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เออเริ่มแล้วมันจะ
เริ่มเลยเนาะ
จะเลิกแล้วเดือนเดือนสี่
อืมอยากเลิกแล้วเนาะ แม่มาบ่ได้ทางแล้ว อาชีพเสริมนี่จะคือคู่มือนี่หายังไปขาย
อาชีพไปขายชักบ่ได้ขายหยังหมดแล้วแต่เก่าอันนี้ขายแคมนี้
เอ อ
แล้วแต่แคมแล้วแล้วเออ
ฤดูกาลเคมนี่เคมเคมมันเอ่อเอาง่ายๆก็คือเคมมัน โดกหมายความว่ามันเก้มันแล้ว
อืมมันแก้มันแล้ว
กายยามกายเวลาแล้ว เออก็เลยบ่มีหยังขายเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มีแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปให้ไปสวนคือคือพ่อนี่แหละเนาะ
แม่น
อืมอันนี้แม่นยังนี่พ่อนี่มาเบิ่งให้เบิ่งมาเบิ่งนี่อันนี้
นี่
เจ้าเฮ็ดเฮ็ดหยังอันนี้ นี่
อันนี้ก็คือกัน
เอาเจ้าเฮ็ดให้ค่อยเบิ่งดูนี่เฮ็ดได้นี่
เฮ็ดนี้เขาเรียกเฮาขี้คร้านไปแล้วเฮ็ดแบบนี้
เออเออเฮ็ดอะไร
นี่
เออให้ไหมให้ไหมให้ยังให้มันติงดังเปลื้องเปลื้องเปลื้อง
เออแล้วแล้วนกนกแล้วมันนี้
นก นกแล้วมันหนี
เออ
เที่ยวเอาบ่นี่ตัวนี้อันนึงตัวนั้นอันนึง
บ่ได้เที่ยวอยู่ในเที่ยงนี่ก็เฮ็ดที่นี่นี่บนบนบนอยู่พุ่นนั่นเฮ็ดแบบนี้นี่
ตัวนั้น เอ อ อยู่บ่อนไหน
เอออยู่ อยู่พุ่นแล้วก็นาเฮาแหละเฮาเฮ็ดนี่
อยู่ไส อยู่ฟากพวกนี้
เออ
เอาล่ะ เออ
นั่นแหละเฮ็ดที่การไปเด้
ตัวนั้นก็ไม้คือกันแม่นบ่
เออไม้คือกันไม้คือกัน
ไม้แบบนี้แหละ เออนาจะมีสองสามบ่อนพุ่นเนาะ
อืม
ฟากพวกก็แม่นนาเจ้า
เออแม่นนาเฮานี่อยู่ลุ่ม
เออนี่ท่านผู้ชมไอเดียได้นี่โอ้ไผพาเจ้าเฮ็ดอันนี้
ๆฮะ
ไผพาเจ้าเฮ็ดทมิดนี่
อ๋อพ่อแม่เด้แต่เก่าเด้พ่อเขาเฮ็ดแบบนี้แหละขี้คร้านไป
เอ อ พ่อแม่ พ่อแม่พาเฮ็ดเนาะแต่เก่าคือแต่เก่านี่แม่เขาเจ้าเฮ็ดอ่าเป็นหุ่นเนาะเนาะ
อืม เออแม่
เป็นหุ่นให้มันอ่านกลงมาแล้วมันบ่ย้านแม่นเนาะ
แต่เก่าหันลายนกแก้วเด้เดี๋ยวนี้บ่มีมีแต่นกก็น้อยๆซำนี้
เออ นกน้อยๆเนาะ
อืม
มันยากนกอันนี้
เวลาขี้คร้านไปเฮ็ดแบบนี้ มันเผานี่เลย
<laughs> ดึงเอา
ดึงเอา
โอ้นี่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 เออมันมานี่ท่านผู้ชม
นี่บุ้ง
มันมาเนี่ยเพิ่นได้ดึงนี่นี่ เออให้มันฟาดสมัยดังกลกกลกกลก <laughs> แล้วแล้วแล้วมันก็หนีอยู่นี่เนาะ
เออมันนี่
เออ
โอ้ยมือบ่ได้อยู่ได้
เออ
แบบคือเฮาอยู่เนี่ย นอนไม่ได้
อืม นอนบ่ได้เลย
นอนมันมา
นอนมันมา
มันมา มันลำบาก
<laughs> ลำบากเนาะต้องได้สั่นอันนี้ตลอดนะมาสมเนาะก็ดีได้ไอเดียแล้วจริงได้บ่จำเป็นต้องย่างไปพุ่น
เออ
ถ้าเฮาย่างไปพุ่นนี่หนึ่งเมื่อย
เสียเวลา
เสียเวลาอีกย่างกลับไปกลับมาเป็นวินเนาะ
นี่
<laughs> ก็เลยเฮ็ดเอาจังซี่นี่นี่นี่คืออายมันเห็นนี่โอ้คักเถอะเว้ยนี่สบายแล้วแบบนี้เนาะ <laughs> นี่เที่ยงก็อยู่นี่เลยเนาะเอาข้าวมากินพี่แม่นบ่
เออเอาข้าวเลย
เออเอาข้าวต้มน้ำต้มกา
น้ำน้ำมันนี่น้ำแจ่
โอ้น้ำเจได้นี่ท่านผู้ชมนี่ นี่คือน้ำเจ น้ำเจเจนี่ปลูกเองบ่
แจเขาปลูก
เขา
กกมันนี่เขาคิดชาเลยแจนี่เนี่ย
โอ้แล้วแล้วเจ้าเอาใบมันมา
ใบมันนี่ อืม
มาต้มกิน
ต้ม
หอมป่ะ
หอมนี่เขากินลอง
แซ่บเนาะ หอมแซ่บ โอ้คักเลยกินน้ำเจ
เนี่ยกินลองมั้ง
โดยโดย มา ฮะ
คือแจแจอันคือเขาเขาผลิตอันนี้เขาผลิต
อยู่ดี เอออ่ะอยู่ดีมีแฮงส่งมันร่ำรวย
จักมันผลิตจะมันหอมเขาใช้คุบทุด
ได้เข้า ได้เข้าหลายๆเด้อ อันนี้ของธรรมชาติ
เออธรรมชาติเขาปลูก
แซ่บ ขอกินนี้เด้อ
เอากินเขาก็ต้ม อึดสั่งกับน้ำนี่น้ำนี่
เออนั่นนั่นล่ะคักนะ
คันตัวอยากได้อาบก็อาบน้ำ
เอออาบได้มันบ่
เอ้า อาบได้น้ำนี่มันมันน้ำแชบได้น้ำหวย
อืม ของแท้อันนี้
โอ้ แม่นี่เขา
แซ่บ
เขา ผลิตหัน ชมือนี่
เออ
มันมีเคมีมีย่างอันนี้ก็เขาปลูก
เอาปลูกเอง
เออปลูกเอง
ของอ่าภูมิปัญญาชาวบ้าน
เออ
ปลูกเองเลยตัวนี้เนาะที่เขาจะเอาไปขายนั้น
ปลูกเอง เออ
อืมนี่ท่านผู้ชมอันนี้คือใบใบเซ เจเขาเอิ้นเนาะ
ใบชาใบชา
ใบซ่านั่นแหละเนาะแต่ว่าเป็นซ่าธรรมชาติที่ชาวบ้านเพิ่นปลูกอยู่เขตชนบท
อืม นี่นี่ใบมันนี่
เนาะนี่นี่เบิ่งเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งใบ
นี่ เขาปลูกเลยนี่
เออเขาปลูกเอาใบมันบ่
นี่ก็ เออเอาเอามากมันปลูก
เอามา
อืมมันเอา
เอามามันไปขาย
กาโว้โควิดมันลายได้นี่เนี่ย
เออเวียดเวียดมันมักขนาดนี้เนาะ
ถึงว่า เออมากอ่ะมัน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 เห็ดเป็นช่องเป็นช่องมันไปขาย
มันให้สลัดกว่าเฮาอีกเนาะ
เออมาเฮาไปตัดกกมันจะต้ม
<laughs> ต้มนี่กลิ่นมันหอมเนาะ
เออ
หอมคักเออนี่คันเฮากินเฮากินอันนี้นี่มันมันอ่ามีประโยชน์ป่ะ
บ่มีประโยชน์หยังเวลากินน้ำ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 อุ่น
เออ
เออมีประโยชน์คันมาเวลาไปป่า
อืมอืม
เลยเห็นต้มลายๆ
เออ
กลางคืนไปได้บ่ได้นอน
เออกินแล้วกินแล้วนอนนอนบ่หลับ
อย่างนั้น นอนมาหลับ
เออ
ทำนั้นแล้วนี่
เออแสดงว่ามันก็มีสรรพคุณของมันได้นี่
อืม
เฮ็ดให้เฮานี่บ่เหงานอนคันกินตัวนี้แล้วก็รสชาติมันก็หอม
แม่น แม่น
แซ่บได้นี่น้ำนี่เนาะโอ้ป้าตัวนั้นจะโตมาเองเลยเนาะโทษนะเนาะ
อืมนี่นำ
น้ำใกล้ๆนี่
อันนี้บอลนี่คือคือนี่ใกล้ๆนี่
เออเดี๋ยวขอไปเบิ่งนี่เด้อ ไปไปไปพาไปเบิ่งนี่ กระเทินละ นี่โอ้เคียงเพิ่นอยู่นี่เลยไฟยังติดอยู่ท่านผู้ชมนี่อันนี้คือบ่อนอ่าเพิ่นเฮ็ดได้นี่นะเฮาบ่ฮู้เฮ็ดคือกัน นี่ เดี๋ยวให้อ่าอ้ายเพิ่นพาไปสำรวจบ่อนที่ว่าเพิ่นเอาน้ำลงมาเฮ็ดเฮ็ดนาแซงนี่ นี่ยามหน้าปีนี่ก็เฮ็ดคือกันบ่
หน้าปีบ่คือเฮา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 
บ่เอาบ่น้ำนี่
น้ำมันธรรมดาเอาแต่เทละน้อย
เออ
มีน้ำฝนดิ
เออ มันมีน้ำฝนเนาะ ใช่ไปเบิ่งก่อน
นี่เฮาอยากบุกบุกเบิก บอนนี่ก็มันยาก นี่เขา
เออ
แกะเอาหักไม้ดิก่อน
เออเออ โอ
นี่ก็นักดิน้เฮา
อันนี้อันนี้แม่นเจ้าอัน ขุดแม่นบ่นี่
เออเฮาขุดเลย
ขุดกระโต
เออขุดโตนี่โตใหม่
โอ้นี่ท่านผู้ชมอันนี้คือเขตเขตของเพิ่นจากบุกเบิกเฮ็ดนาแล้วเพิ่นมาขุดก้นโตออกก่อนหลังจากนั้นนี่เพิ่นสิ ขุดเอาคือตัวนี้เลยนี่ซาวเอาเลยนี่
เออคือที่นี่
เอ๊ะผู้ท่านผู้ชม อันนี้คือหน้าของอ่า อาชีพเนาะที่ว่าผู้มีครบเลยทางนี้เป็นนาทางนั้นเถียงนาแล้วก็มีต้นกล้วยมีอ่า ป่าอ้อยป่าอย่างครบสุดเลยน้ำนี่ไหลตลอดปีนี่เลยเนาะ
เออไล่ตลอด
อ๋อ คือจะเย็นเนาะ
เย็นเนอะนำมันก็นำนี่นำพูนี่
น้ำมาแต่นี่
นี่มาตะพูนี่
โอ้น้ำพาแต่ภูท่านผู้ชมเบิ่ง เดี๋ยวขอสัมผัสสักหน่อยก่อน
เย็นล่ะ มันสบายทำน้ำอ่อน
ว้าต้อง สุดยอดเลยแบบนี้ คักเลยเจ้า ซ้ำสวรรค์บนดินเลยเจ้านี่เนาะได้ได้นาอยู่นี่มีน้ำอีกพวกนี้ความสะดวกสบายมาทันทีเลยท่านผู้ชมเนาะที่ อ่าไอพีเพิ่นมีโทโตมาแต่เทิงภูไหลตลอดมือตลอดคืนเอาง่ายซะไหลเศร้าสี่ชั่วโมงเลยเนาะนี่เนาะ
เออ เออเช้าสี่ชั่วโมงเลยตลอดเลยทั้งเดือนเลย
อืม รสชาติน้ำนี่ รสชาติน้ำนี่ก็แซ่บได้นี่ได้
เวลามันนำมามันมันฝนตกก็เขาไป ไปเบิ่งไปไปออกแกออกอยู่คนเงินยานนำอะไรหมดพอ
เออ โอ
นั้น
้ ตอนมี
มันฝนฝนไม่ได้ตกอันปล่อยมันเลย
ปล่อยเลย ปล่อยเลยเนาะ
อืม
โอ้อันนี้คือเพิ่นเอามาจากป่าต้นน้ำนี่ตัวนี้น้ำนี่เย็นเย็นสบายเลยโอ้
เย็น
สมพอดอก
น้ำนี่ก็ก็แชบนั่น
เนาะ
น้ำมันมีหินเลย
แซ่บน้ำอยู่หินนี่แซ่บแสดงว่าอยู่อยู่สุดยอดมันเลยเนาะที่จะไปไปโต้นี่เนาะ
อืม
ถือว่าโอเคได้นี่เลย น้ำที่ว่าปลอดสารเคมีเนาะ
เออโบบ่มีที่มีมีย่างอยู่คนนั้น
บ่มีเคมีอย่างเลย บ่ย่านเลยท่านผู้ชมเนาะ
สบาย
อันนี้คืออ่าอ้ายเพิ่นเลือกอ่าเลือกชื่อแล้วที่ว่ามาอ่ามี ทรัพย์ในดินสินในน้ำคือจังซี่เนาะมีธรรมชาติสวยๆงามๆท่านผู้ชมเนาะแนมไปนี่ติดเป็นผาได้นี่เนาะลงมานี่เป็นนา
เออมีผ้า
เป็นวิวผางามๆเลยอยากกินนกนี่เล่นขึ้นภูนี่ก็พอได้กินเนาะมากระถุนยิงเอา <laughs> หรือว่าใส่เรดาร์เนาะได้เรื่องเนาะอยากกินปลาก็ลงน้ำ
เออ
สายเซ่น่ะเนาะ ห่างจากบ้านนี่บ่ฮอดอ่าห้าร้อยเมตรเนาะ
หาร้อยเมตรเนี่ยมีบ้านมีพวกมะพร้าวนี่ดิ
เออใกล้ๆนี่เนาะไป
โอ้สิบนาทีกับบ่ฮอด
<laughs> แป๊บเดียวนึงเนาะ
ห้านาทีหอยาง
ห้านาที
อืม
โอ
นี่บ้านน่ะนี่
้ ใกล้ๆนี่เลยท่านผู้ชมใกล้บ้านแต่ว่าเพิ่นออกมาอ่าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพี่ โอ้จะมาปลุกมาสร้างพี่เหมาะสมเลยได้เอ้ย
นี่ก็ดินเฮาหมดนี่
เออ นี่จะมาอ่า ปลูกอยู่พี่มาสร้างเฮือนหลัง
เก่าแล้วเฮาปลูกยางโบ
โอ้
ยางโบมันได้ตัดตัดยางโบนี่เฮาเฮ็ดนาย
เห็นหน้าอีกเนาะโอ้หัวหัวคิดเจ้านี่โอเคได้ขอว่าได้ ได้เรื่องได้
นี่มักนัด
นี่ท่านผู้ชมมังนัดก็มี
เหมาะดุดเจ็ดได้ได้กินน่ะนี่
นี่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 
นี่ยังมาทันแก่
เป็นมากเลยนี่ นี่ มักนัดนี่โอ้ปลูกมักนัดก็เป็นเนาะ
เป็นโนดินงาม
ดินก็งามผู้เพิ่นปลูกมะเขือผักหอม ถ้าขอเพียงแต่เฮาหดน้ำนะ ฮะเพิ่นเฮ็ดอยู่แล้วนี่ <laughs> คักเว้ยระบบไล่นี่ของเพิ่นนี่ท่านผู้ชม อ้าตัวสะโอนเว้ย สะโอนอะไรท่านผู้ชมมาเฮามาเจอ อ่าวิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะ กำลังอ่า อยู่กับไร่กับนากับสวน แบบง่ายๆแล้วเอายังมากินตอนเที่ยงนี่มากินข้าวอยู่พี่
กินนี่กินปลา
เออเฮาเมื่อเราไปหาปลาอีกบ่
อืมนี่
ใส่หมอง ใส่แนวกิน เออ
อืม
เออเก่งมาแต่เฮือนบ่นี่
เออ
อืมเก่งมาแต่เฮือนเรือแล้วเอาเมื่อ
มือ
อืมนี่ท่านผู้ชมง่ายๆแล้วเมียแล้วเนาะแกงให้เนาะ
เออลูกลูก
เอื้อยอยู่เฮือนเลยเนาะลูกว่ะ
เออลูกไผ่ฮะ
ลูกไผ่แกงโอ้ได้ลูกไผ่แล้ว
อืม
เออลูกเคยได้ลูกไผ่มี
อืม
โอ้ถือว่าสบายแล้วบัดนี้เนาะให้ลูกไผ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดเฮ็ดงานเนาะ
อืม
พ่อแล้ว เมื่อยแล้ว
เฮานี่เฮาคู่มือ
คุมือ <laughs> แล้วมาเฝ้านี้
อืม
จะน้อยบัดมันแก่แล้วก็ให้เขาเจ้ามาเกี่ยว
เออเกียวนี่ฮอดเดือน
เก็บเกี่ยวผลปลูก
เดือนห้านี่เกียว
เดือนห้าเกี่ยว เดือนใดอีกเฮ็ดนาต่อบัดนี้
เดือน เดือน
เจ็ดเดือนหกเดือนหกเริ่มเริ่มไถกบอีก
เดือนเดือนหก เออ
มีรถไถข้างแน่ดิ
เออมีรถไทยรถไทยไทยเขาเอง
เอ อ นี่ท่านผู้ชมเพิ่นมีรถไถคักแน่เนาะอันนี้คือวิถีชีวิตที่บรรทุกได้กายมาแล้วมาสัมภาษณ์อ่าอ้ายพี่เพิ่นในการอ่าดำรงชีวิตนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยเนาะอ่าเวลาเฮาได้ไปเลยมาหลายที่หลายบ่อนเฮาก็จะได้อ่าเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในชนบทคือจังเห็นนี่แหละท่านผู้ชมเนาะถ้าไผดุไผมั่นเนาะไผบ่ขี้ค้าน บ่อดตายท่านผู้ชมมีอยู่มีกินคือดังอ้ายพี่เพิ่นนี่เนาะเพิ่นมีดินแล้วเนาะขอเพียงแต่ว่ามีเหื่อมีแฮงมีความพยายามอดทนเนาะธรรมชาติมันปั้นแต่งมาแล้วเนาะทรัพย์ในดินสินในน้ำมีให้เรียบร้อยขอเพียงแต่ว่าอ่ามีความดุมั่นขยันเพียรบ่บ่มิ่นเงินน้อยบ่ค่อยวาสนาบ่เกียจบ่ค้านคือจังอ้ายเพิ่นนี่เพิ่นก็สามารถเบิ่งนี่เนาะคนเนาะด้วยสองมือเป้าพากันมาขุดให้ไถนาเนาะจนได้ให้นาใหญ่ส่ำนี้เนาะกุ้มครอบกุ้มครัวปีหนึงนี่เพิ่นเฮ็ดสองฤดูเนาะฤดูหนึงนี่เพิ่นได้ผลผลิตประมาณสี่สิบปลายห้า ห้าสิบกระสอบแสดงว่าสองฤดูเพิ่นได้อยู่ประมาณเกือบร้อยกระสอบเลยท่านผู้ชมนี่ถือว่ากุ้มอยู่กุ้มกินถ้าเฮาตั้งใจเฮ็ดอีหลีคือจังอ้ายพี่เพิ่นนี่เอ้าขอบใจหลายๆได้เด้อที่ให้น้องนุ่งสัมภาษณ์เนาะเพราะว่าน้องก็สิได้เข้าไปพักน้ำคู่สีหอมอยู่ในนี่แหละ
เออเออเออ เออ เออไป
เออคู่สีหอมก็อยู่ในนี่ขอมาขอบใจหลายๆเด้อ
อืม เออ
ที่ให้สัมภาษณ์โอ้ท่านผู้ชมไหม
เอออยู่ดีไม่แห้งเนอะ
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆเด้อ นี่ท่านผู้ชมเฮาได้อ่ามาเห็นอ่า ชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ้านในระหว่างเส้นทางการเดินทางนี่แหละก็ได้มาสัมภาษณ์ทางอ่าอ้ายเพิ่นเนาะในการอาชีพที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดนาอันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ว่าสร้างความอ่า มั่นคงโดยที่ว่าเฮานี่บ่ต้องอ่ามี เงินมีคำจนมากมายก่ายกองหลายเกินไปก็มีความสุขได้นี่แหละเฮามีนาเนาะอ่าหลายคนอันนี้คือสิ่งที่หลายคนนี่อ่าอยากเฮ็ดอยากมีแล้วก็บ่อยากดิ้นรนหลายก็ว่าแม่นเนาะเพราะว่าถ้าเฮามีคือจังซี่แล้วก็สามารถอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ตัวอย่างว่าเฮามีนาเฮาเฮ็ดนาปีนาแซงก็กุมอยู่กุมกินถึงว่าจะบ่มีเงินก็พออ่าบรรเทาชีวิตได้ตัวอย่างว่าเฮา อ่ามีข้าวมีน้ำเนาะเฮาจะได้เงินเฮาก็ไปขายเนาะได้เงินมาเฮาไปซื้อหมกเพชรไปเด็กแป้งนัวหรือว่าเฮาปลูกมักนัดปลูกผักมีซีซอแล้วก็เอาไปขายก็ได้เนาะเพื่อแลกเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันตัวอย่างว่าเฮาได้เงินเฮาอยากซื้อผักมีซีซอเฮาปลูกแล้วเนาะเฮาปลูกแล้วเฮาก็กินของเฮาแต่ถ้าเฮามีเงินเฮาบ่มีพื้นที่หรือว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาก็เอาเงินนั้นไปซื้อไปซื้อของเขาคือเก่าฉะนั้นเฮาปลูกดีกว่าเนาะเฮาได้ขายพร้อมเฮาได้กินพร้อมหรือว่าแบ่งปันหมู่พร้อมอันนี้คือแนวความคิดของบ่าวตุ๊กที่ว่าเฮ็ดแนวใดอยากใช้ชีวิตให้มันมีความสุขโดยที่ว่าเฮาบ่ต้องพึ่งพาคนอื่นขอเพียงแต่ว่าเฮามีอ่าให้มีนามีดินดอนตอนหญ้าแล้วเฮาจินตนาการแล้วเฮ็ดให้มันเกิดดอกออกผลขึ้นจังซี่เนาะเฮาบ่คิดบ่ฝันนี่คืออ่าดินอยู่ของดินเพิ่นนี่อยู่เทิงภูแต่เพิ่นสามารถขุดเนาะคิดเบิ่งเนาะขุดนี่เฮ็ดมา ห้าหก ปีแล้วขุดด้วยสองมือเป้าเนาะกับจกอันนึงแล้วตีให้มันออกเป็นไร่เป็นนาคือจังซี่อันนี้มันบ่ธรรมดาที่หัวคิดของคนเฮาที่ว่าอยากอ่าเฮ็ดแนวใดให้เกิดดอกออกผลแล้วได้กินยาวๆไปในหลายๆปีจนฮอดเส้นลูกเส้นหลานเลนลอดต่อไปเรื่อยๆท่านผู้ชมอ่าโอเคท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บ่าวตุ๊กได้เดินทางเข้ามาสู่หมู่บ้านลึกลับในลาวในรอบหนึ่งปีก็เลยได้มาอ่าตามติดวิถีชีวิตสัมภาษณ์ชาวบ้านในเขตชนบทว่าในระยะนี้เนาะเฮาก็ได้เห็นความแตกต่างของแต่ละครอบครัวของแต่ละคนที่ได้เฮ็ดอาชีพแตกต่างกันไปว่าจะเป็นการถางป่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาถ้าคนมีหัวคิดก็นี่แหละยอมยอมทนขุดไร่ขุดนาให้มันได้ปีละไร่สองไร่ขึ้นจังซี่เนาะแล้วก็หลายๆขยายออกไปแล้วต่อไปเฮาก็จะบ่ได้เฮ็ดให้ถางป่าเลื่อนลอยอีกอันนั้นก็คือสิ่งที่หัวคิดของแต่ละคนนั้นบ่คือกันท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่าคลิปวิดีโอของบ่าวตุ๊กนั้นจะให้ความรู้ให้สาระกับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมรายการทางช่องวิถีลาวของตุ๊กของบ่าวตุ๊กบ่น้อยก็หลายท่านผู้ชมเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวตุ๊กขอกล่าวคำว่าสบายดี